เฮ้ย วันนี้เบื่อจังเลยดูทีวีดีกว่า โอ้โห มีคนไปเที่ยวด้วย อยากไปจังเลย อยากไปแต่ตอนนี้ก็มีโควิด มีที่ไหนบ้างเนี่ยแก้ม
ใกล้มีทะเลอยู่นะ ไม่มีโควิดด้วย
โอ้แบบนี้เหรอ ขอบคุณนะแก้ม วู้ฮู้ ทีนี้ก็จะได้ไปเที่ยวที่สนุกสนุกแล้ว เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนพรุ่งนี้ไปเลยดีกว่า เสร็จแล้ว ต่อไปเข้านอนกันดีกว่า
โอเค
ออกเดินทางกัน แก้มบอกว่าไปทะเล
แค่เลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ถึงแล้ว ลงจากรถกันเถอะแก้ม อู้สวยจังเลยที่แก้มบอก นั่งเล่นได้สบายเลยนะเนี่ย นอนสบายนอนสบายแล้วก็
แก้มทำปราสาททรายเสร็จแล้วล่ะเสร็จมากเสร็จสวยมากเลยอะ
ก่อกองทรายโอเคแค่นี้แหละแก้มทำอะไรอยู่หรอ โอ้ สวยจังเลย สวยมากที่สุดในโลกเลยล่ะ ทำปราสาทได้ด้วย แก้มก็ก่อทรายอยู่อีกแล้ว ไปเที่ยวน้ำทะเลกันเถอะ เล่นน้ำทะเล วู้ <laughs> หล่นใส่หัวเลยน้ำ โอเค ก็แค่นี้แหละนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย